สวัสดีเพื่อนเจอกันอีกแล้วนะลูกดกพาเที่ยวพากินวันนี้เราอยู่ที่ร้านขนมจีนที่อร่อยที่สุดในย่านงามวงวานเลยนะโต้งขนมจีนน้ำยาปู ถ้าเพื่อนอยากกินขนมจีนนะต้องมาร้านนี้เลยเป็นตัวเลือกแรกๆเลยสำหรับผมนะร้านนี้ แล้ววันนี้นะมากับใครไม่ได้เลยต้องมากับเมียและเรื่องขนมจีนน้ำยาแกงใต้นี่นะเมียผมนี่ชอบสุดๆมาเพื่อน มากันอีกแล้วลูกดกพาเที่ยวพากิน วันนี้นะมากิน ร้านขนมจีน อยากเข้ามากินนานแล้วอยู่ตรงซอยงามวงวาน19นี่แหละ แต่เนี่ยมาถึงก็มี <laughs> เกมให้เล่นโต๊ะเหลือเขาจะวางไว้ทุกโต๊ะ เดี๋ยวเราก็ถามเขาว่าเพราะอะไรอาจจะให้ เพลินๆมั้งเพลินๆให้ลูกค้าเพลินๆระหว่างรอ อาหาร เมนูเขาเนี่ย เยอะนะมีเยอะนะเนี่ย เมนูเขา เราก็ ที่จริงเราก็อยากกินขนมจีนเขานะ แต่แบบว่าเรากินมาเยอะแล้วขนมจีนอ่ะวันนี้ขอเปลี่ยนบ้าง วันนี้เปลี่ยนเป็นนี่ แกงปู จัมโบ้ใบชะพูหมี่ลวก ไปดูซิว่ามันจะอารมณ์เดียวกับขนมจีนน้ำยาปูหรือเปล่าแล้วก็นี่วันนี้เราเน้นปูเลยเนี่ย กะเพราก้าม ปูเนี่ย ก้ามอ่อนปูเนี่ยก็ห่อหมกปูวันนี้เน้นปูอย่างเดียวนะ จ้อปูด้วย นี่เขาบอกจ้อปูไส้ทะลัก เดี๋ยวดูที่ทะลักจริงหรือเปล่า แล้วก็ สั่งอันนี้นะ ลูกชิ้น ปลาเยาวราชเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า จะเป็นยังไง
มาแล้วของที่เราสั่ง นี่ น้องปู ดูขนาดมือ เบลเลอร์เลย เขาบอกว่าไส้มันทะลัก ไอเราก็ไม่ค่อยเชื่อใครด้วยดูนะหนึ่งสองสาม หุย ไส้แน่นๆเลยค่ะ ได้ยินเสียงปะ ลูกหนึ่งต้องแบ่งกินประมาณ4 คำชิ้นมันใหญ่มาก
ปูแบบ
เนื้อแบบแน่นๆ เนื้อปู ใหญ่มากเนื้อปู อร่อยจังเลยเนื้อปูแน่นๆ มันจะกรอบ ข้างในเนื้อปู นุ่ม อร่อยหอม อร่อยจริง อันเนี้ยถือว่าผ่าน เด็ดจริง เข้ามาถึงก็ต้องสั่งเมนูนี้แหละเขาเรียกว่าออเดอร์ก่อน แล้วเดี๋ยวรอ main course กำลังมา
เพื่อน มาครบแล้วอาหารโอ้โห เหมือนมากินอาหารชาววังไงไม่รู้อ่ะ ดู หน้าตาแบบ10 เต็ม 10เลยเพื่อน นี่นะ นี่ แกงผัดชะพูปู กับเส้นหมี่ขาว โอ้ คือหน้าตาแบบว่าสวยงามอ่ะอันนี้ กะเพราก้ามปูอ่อนนะ โอ้โหแบบหน้าตาแบบ สวยจริงๆ เอาจะเอาอะไรก่อนดีอะ จะเอาอะไรก่อนดีจะกินอะไรก่อนดีมันคือมันน่ากินทั้งนั้นแต่ว่า มันสวยจนแบบว่าไม่อยากกินอ่ะ นี่มา ไปจ้อปูกันเลยดีกว่า จะผ่าให้ดูนะ โอ้เขาดูไหมอ่ะ คือจะบอกว่า เนื้อปูล้วนๆนะเพื่อน ดูจากที่ผมเห็นเนี่ย โอ้โห เนื้อปูล้วนๆเลยเนี่ย เนื้อปูล้วนๆเลยนะ แต่ เดี๋ยวลองกินแบบว่า ไม่ใส่น้ำจิ้มก่อนนะดูว่ารสชาติเขาเป็นยังไง โอ้โห กลิ่นปูนี่แบบว่า ขึ้นมาแบบโดดเด่นเลยอ่ะ อร่อย บอกคำเดียวว่า ปูล้วนๆอ่ะเพื่อน โอ้โหแบบ โหดีเลยอ่ะ อร่อยว่ะ อร่อยมานี่มาที่น้ำจิ้มดูน้ำจิ้มเขามั่ง น้ำจิ้มเขามั่ง ใส่น้ำจิ้มนะ โอ้โห น้ำจิ้มบ๊วย อร่อย อร่อยจริง อ๋อปู ปูนี่แบบ เนื้อปูตัวเด่นขึ้นมาเลยอ่ะปูล้วนๆเลยเพื่อน อร่อยจริง อร่อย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  โหดีดีดีเลยดีมาก อันนี้ผมอยากกินมากเลยนะ นี่ดูเพื่อน เขาเน้นเรื่องปูอ่ะ แบบคำเดียวเลยนะเอาคำเดียวรู้เรื่องเลยนะ โหอร่อย
ตอนนี้ลูกค้ามีจ้อปู
เผ็ด ไม่เผ็ดมากนะโอ้แต่เครื่องแกงแบบว่า โหดีหอม บัตรปูหอมอบอวนในปากเลย โหดีว่ะ ดีดีดี เดี๋ยวขอชิม น้ำแกงครับ เปล่านะว่า รสชาติเขาเป็นยังไง มันกะทิมาเลย หอมหอมเครื่องแกงหอม หอมแบบสุดๆเลย นี่ ดูปูเนี่ย ดูปูนะ หวาน โคตรหวานเลย หวานจริงๆโหอร่อย อร่อยอร่อยเลยล่ะอร่อยเลยเพื่อน แนะนำเลย โหดีมากเลย นี่ ก้ามปูนะโอ้ที่นี่เขาเน้นเรื่องปูนะ ก้ามปูผัด กะเพรานะ หอม อย่างน้อยต้องมีกี่ก้ามเนี่ยช้อนเนี่ย1 2 3 4ประมาณ5ก้ามอ่ะเนี่ย โห เหมือนใช้พริกแห้งอ่ะ ถ้าใช้พริกแห้งไม่แน่ใจนะใช่พริกแห้งหรือเผ็ด หอมหอมพริกขึ้นมาเลย ไม่แน่ใจว่าถ้า ใช้พริกแห้งไม่ใช้พริกสดนะ โหดี ไม่รสชาติไม่เบานะ รสชาติจัดเหมือนกันนะเนี่ย โหแต่หอม หอม ต้องกินกับข้าว กินกับข้าวดีเลยอ่ะเนี่ยอร่อย โหปูแบบ เนื้อแบบ เนื้อแน่นดีอ่ะแล้ว ออกจะหวานหวานเลยนะ โหดีเลยก้ามปูนุ่มนิ่มเลย นี่ ลูกชิ้น ลูกชิ้นนะลูกชิ้นปลาเยาวราช เคี้ยว ดิ้นในปากได้เลยอ่ะ นี่เดี๋ยวดูน้ำจิ้มเขาเป็นไงจิ้มจิ้มจิ้ม กลิ่นมะนาวซีฟู้ดขึ้นมาโดดเด่นเลยอ่ะ โอ้โหน้ำจิ้ม เปรี้ยว เค็มหวานหวานนิดเดียว โหดีหอมเรื่องคือหอมเลยหอมแบบ หอมมากน้ำจิ้มหอมมาก โอ้ ดีเลย ไม่อยากกินเลยอยากกินอย่างพวกนี้ นี่ครับบอกก็เป็นห่อหมกปูนะ ดูเด็กดูเนื้อปูเขาเนี่ย ปูเน้นๆเลย คือไม่ต้องห่วงเลยนะว่า จะไม่มีปูแบบว่ามาใส่ไม่นิดๆหน่อยๆไม่มีนะ โอ้ใส่มาเต็มๆเลยดูดิ ดูนี่ เนื้อปูที่มันแทรกพริกแกงอยู่เนี่ย โอ้ไม่น้อยนะ โอ้ปูล้วนๆเลย ไหนดู ห่อหมกรสชาติจะ ไม่เข้มเหมือนพวกนี้นะจะเบาๆหน่อย ต้องกินกับข้าว ต้องกินกับข้าวดีเลย รสชาติจะเบาๆหน่อยแต่ว่าไม่เข้มมากแต่อร่อยนะแบบเนื้อปูแบบว่า เนื้อปูดีมาก เขาเน้นเขาใส่วัตถุดิบดีมากนะ ปูนี่ โอ้ปูดีอ่ะ วัตถุดิบดีมากเลยอ่ะแต่ละอย่างที่เขาทำอ่ะ โอ้ไม่ธรรมดานะ โต้งขนมจีนน้ำยาปู โอ้ ดี อร่อย
อร่อยมาก
ท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามชม ขอบคุณครับ
ช่วยกดไลค์
กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ